เรื่องของการประชุม จี บี ซี นะครับประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาเริ่มแล้วเมื่อวานนี้ที่ประเทศมาเลเซียนะครับในการประชุมครั้งนี้เนี่ยมันก็เป็นการประชุมในระดับเลขานุการเพื่อที่กำหนดกรอบประเด็นและเนื้อหาต่างๆฝ่ายไทยเตรียมยังไงเตรียมเรียบร้อยตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว
ครับ ครับ
โดยพลเอกณัฐพงษ์ณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมให้สัมภาษณ์ก่อนเป็นประธานการประชุม ศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาหรือว่าสบทก
ครับ
พูดถึงการประชุม จี บี ซี ที่มีขึ้น สี่ถึงเจ็ด สิงหาคมนี้นะครับ
ครับ
จี บี ซี ก็คือประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาที่มาเลเซีย
ครับ
ท่านบอกว่าเตรียมเรื่องประชุมเนี่ยตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วนะครับ
อืม
และส่งรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยให้กับสภาความมั่นคงแห่งชาติเห็นชอบ
ครับ
นะฮะเรียบร้อย
อืม
การเตรียมการประชุมเนี่ยก็ไม่มีปัญหาการประชุมใช้เวลาสามวัน สี่ ห้า หก จันทร์อังคารพุธก็ได้สั่งกองเลขาให้ประชุมแค่ครึ่งวันสำหรับวันที่หกนะฮะทำไมต้องครึ่งวัน
ครับ อืม
เพราะอีกครึ่งวันที่เหลือจะได้นำประเด็นกลับมาสู่ที่ประชุมสมช.อีกครั้งนะครับพูดได้ง่ายจบวันที่หกครึ่งวันอีกครึ่งวันเอามาให้สมช.ดู
ครับ อืม
เพื่อกลั่นกรองวิเคราะห์แยกแยะว่า
ครับ
จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือจะต้องเดินต่อไปในวันที่เจ็ดสิงหาคมอย่างไรนะครับนี่คือแผนของประเทศไทยพอสมช.เห็นชอบปุ๊บเนี่ย
ครับ
ตนก็จะเดินทางไปสรุปและลงนามในวันที่เจ็ดเพื่อความรอบคอบ
ครับ
นะฮะเท่ากับว่าผ่านการกลั่นกรองกันหลายชั้นนะครับไม่ใช่คิดเองทำเองนะฮะ
อืม
กรอบการเจรจา จี บี ซี
ครับ
วางข้อสรุปไปในทิศทางไหน พลเอกณัฐพงศ์บอกว่าทิศทางบรรยากาศดีขึ้นแล้วครับและประเทศไทยก็จะไม่เสียประโยชน์ขอให้สื่อมวลชนและประชาชนมั่นใจได้ว่าเราจะทำอย่างเต็มขีดความสามารถในคณะที่ไปเนี่ยมีใครบ้างนะครับก็แง้มๆออกมาบอกกระทรวงต่างประเทศกระทรวงมหาดไทยผู้แทนเหล่าทัพทั้งหมดเพราะฉะนั้นการประชุมครั้งนี้จะผ่านการพิจารณาอย่างรอบด้านทุกฝ่ายนะย้ำอีกทีนะฮะ
ครับ ครับ
ต่างประเทศมหาดไทยเหล่าทัพนะฮะ
อืม
หน่วยงานด้านความมั่นคงด้านต่างประเทศไปหมดไม่ต้องกังวล
ครับ
เราไม่ได้ทำโดยพลการแม้ประชาชนจะไม่ ค่อยเข้าใจตนก็ตามเอา
อืม
แต่ขอให้เชื่อมั่นในคณะที่ไปนะครับมีความรู้ความสามารถความรับผิดชอบยืนยันมีความรักชาติและเห็นแก่ประโยชน์ของชาติครับ
ครับ
ถามว่าประเมินสถานการณ์หลังการประชุม จี บี ซี ยังไงพูดง่ายๆประชุมเสร็จแล้วเป็นยังไงต่อ
อืม ครับ
นะฮะจะเป็นไปตามนั้นไหม
อืม
กัมพูชาเนี่ยจะเคารพผลการประชุม จี บี ซี หรือเปล่า
ครับ
และไอ้เรื่องหยุดยิงที่ผ่านมาเนี่ยเราหยุดแล้วเนี่ยเขาก็ไม่เห็นจะหยุดเลย
อืม เออ
เห็นบอกว่าบรรลุข้อตกลงที่มาเลเซียไปเรียบร้อยแล้วเห็นไหมฮะอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ก็ยังมีความ
ครับ เออยังมีความเคลื่อนไหวอยู่
คุกรุ่นความรุนแรงกันอยู่ นะฮะบึ้มบึ้มกันอยู่อันนี้ผมพูดเองนะ
ครับ
เออถามว่าอ้าวแล้วพอ จี บี ซี ประชุมเสร็จเนี่ยเขาจะเคารพผลการประชุมครั้งนี้ไหมมีมติการประชุมแล้วกัมพูชาจะปฏิบัติตามไหมเขมรจะทำตามไหม
อืม ครับ ครับ เออ
นะฮะท่านบอกเลยครับยอมรับว่าประสบการณ์การรับราชการทหารมาตลอดชีวิตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันครับ
อืม
เพิ่งจะเจอคู่กรณีที่ยากมาก
ครับ
เออทำไมยากคะเขมร
เออ
พูดอย่างทำอย่าง
อันนี้ขีดเส้นใต้นะ ขีดเส้นใต้ไว้เลยนะใหญ่ๆ
พูดอย่างทำอย่าง
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรฮะ ดื้อเงียบป่ะฮะ
อืมเรียกว่าพูดไม่รู้เรื่องมากกว่า
เคยเป็นไหมแบบเนี้ย รู้เรื่องแต่ไม่ทำไง
<chuckles> เออ
ผมรู้ไงแต่ผมไม่ทำ
เออ
อันนี้เขาเรียกว่าดื้อเงียบ
ครับ
<laughs> ตรงนี้ไม่ใช่วิสัยของตน
อืม
หากมีใครมาตำหนิตนก็ยอมรับ เพราะคิดไม่ทันจริงๆว่ากัมพูชาจะทำอะไรไปได้ได้บ้างนะครับ
ครับ
พูดง่ายๆเหนือความคาดหมาย
อืม
ภาษาวัยรุ่นเข็มขัดสั้นคาดไม่ถึง
ครับ
นะฮะ บางครั้งเขาก็พูดมาก็ไม่ได้ทำตามที่พูดครับ
อืม
คาดเดาได้ยากตรงนี้ก็ไม่ถนัดครับ
ครับ
เออ
อืม
ก็เห็นใจจริงๆนะครับ
อืม
สื่อมวลชนก็ต้องเห็นใจตนด้วย ผมก็เห็นใจครับ
ครับ
ตอนนี้ตนได้มองหลักกฎหมายแล้ว หากประเด็นใน จี บี ซี มีการตกลงกันได้ก็น่าจะดีขึ้น อย่างไรก็ตามประเด็นที่คุยไม่ใช่ว่าจะจบทุกเรื่อง ต้องค่อยๆจบไปทีละขั้นตอน ขอให้เข้าใจว่าประชุมครั้งนี้ไม่ใช่ไปปุ๊บจบปั๊บนะครับเออ
ครับ
ไม่ใช่ไปปุ๊บจบแน่ไม่ใช่นะฮะ แต่จะนำไปสู่ขั้นตอนต่อไปแบบค่อยเป็นค่อยไป อ่า นะฮะอันนี้คือทิศทางของการประชุมและการพูดคุย
ครับ
ดังนั้นพี่น้องประชาชนอย่าคิดว่าการประชุม จี บี ซี สี่ ห้า หก เจ็ด เสร็จปั๊บปุ๊บเนี่ย กัมพูชาเขาจะจบกับเรานะฮะ
ครับ
มันเป็นการประชุมที่ทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นแน่นอนแต่มันจะมีบันไดขั้นต่อไปว่าเราจะเดินทางไปสู่แนวทางการอยู่ร่วมกันกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างสันติสุขสันติวิธีกันอย่างไร
อืม ครับ
นี่คือบันไดที่จะนำไปสู่ขั้นนั้น ต้องเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป
อืม ครับ
ต้องประเมินท่าทีกัมพูชาว่าจริงใจสู่สันติหรือไม่ แต่ตนเชื่อว่าผลการประชุมในครั้งนี้จะทำให้เวทีคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือ
ครับ
อาร์ บี ซี ที่จะมีการพูดคุยต่อไปได้คุยกันต่อไปนะครับ ขอสื่ออย่าตำหนินะฮะ
ครับ อืม
ว่าโยนภาระให้กับทหาร
อืม
กองทัพรู้ดีที่สุดเรื่องไหนตัดสินใจได้ เช่น
ครับ
วางหรือเพิ่มกองกำลัง ปฏิบัติการต่อการยั่วยุ ย้ำว่าไม่ใช่การโยนภาระให้กองทัพ เพราะบางเรื่องในการประชุม จี บี ซี หากตกลงกันแล้วกองทัพอาจไม่สบายใจว่าทำไปตกลงทำไมถึงตกลงกันแบบนี้นะฮะจึงต้องมีการแบ่งความรับผิดชอบไม่ใช่การโยนครับ
ครับ
อันนี้เห็นด้วยนะฮะ
ครับ
คือถ้าฝ่ายความมั่นคง ฝ่ายกองทัพเนี่ยควรจะเป็นหัวเรือหลักในการที่จะพูดคุยในประเด็นนี้ ถ้าฝ่ายการเมืองเนี่ยในฝั่งนโยบายอาจจะมองได้ในกรอบกว้างๆ ถ้าไปตกลงในทางการเมืองปุ๊บ ทหารมีปัญหาแน่นอน อ้าวทำไมคุณตกลงกันแบบนี้
ครับ
คุณตกลงในแง่เศรษฐกิจ คุณตกลงในแง่ทางการทูต
อืม
แล้วเรื่องของความมั่นคงล่ะ
เออ ครับ
เออลุกและลุกล้ำดินแดนอำนาจอธิปไตยล่ะ
อืม
อ้าวยังไงคือ
อืม
คืออำนาจหน้าที่ของทหารน่ะ คือการป้องกันปกปักรักษาอำนาจอธิปไตยและดินแดนของประเทศไทย
ครับ
ส่วนเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของนโยบายอะไรต่างๆ อันนั้นเป็นเรื่องของทางการเมือง
อา
การทูตก็กระทรวงการต่างประเทศ
ครับ
แต่ในครั้งนี้การประชุมไทยและกัมพูชา
อืม
หลักๆใหญ่ๆเนี่ย หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือเรื่องอธิปไตย
ครับ อืม
และดินแดน
นี่ไงก็เลยมี
ดังนั้น ทหารจึงจำเป็นที่จะต้องเป็นหัวเรือหลักในการที่จะพูดคุยและรับรู้เรื่องราวเหล่านี้นะครับ
ครับ ครับ
บอกว่าไม่ใช่การโยนไปให้ทหาร
อืม นะครับ ก็มีผู้นำเหล่าทัพไปกันครบเลยนะครับ
อืม
ก็เชื่อว่าการประชุมครั้งนี้ก็จะ จะมีผลที่เห็นชัดมากขึ้นนะครับ